เคนี่เป็นตัวที่ลูกค้ารับไปนะครับ
ที่ถูกขัง
เมมอยู่นี่นะครับ memory นะช่องใส่เมม
ถ้าตัวออกมา จะกลายเป็นอาวุธมนุษย์ที่มีเนม
นี่นะครับ
มันจะกลายเป็นทหารของราชาและหันเขี้ยวเล็บใส่มัน
วิธีออกก็เด้งครับ
เนเฟอร์ปิโต้คงจะเป็นผู้ใช้เนมสายควบคุม คงจะตั้งใจควบคุมเหล่าทหารพวกนี้ตามบัญชาของราชา
นี่นะครับเห็นไหม แต่เมม2 จิกไปให้นะครับ
เพื่อที่จะรุกรานไปทั่วโลกแน่ๆ
โอเคส่วน ฐานนะครับที่เปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับปุ๊บนี่นะ
ใครจะยอมให้ทำได้กันล่ะ ก่อนอื่นต้องทางออกกลาง
ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะครับวิธีปิดนะครับก็
ติดตั้งเสร็จสิ้น
กดสนิทก่อนนะครับแล้วค่อยเลื่อนเข้ามานะ
ต่อไป
ครับน้องจะดูแข็งหน่อย
ต้องไปแพร่กว่านี้
แต่ปิดได้ปกตินะครับสนิทดีนะ
ทางเข้าวัง
โอเคอันนี้ก็ปุ่ม power นะครับ
รอบข้างเริ่มมืดลงแล้ว
ก็กดไปครับกดเปิดนะ
ราบรื่นดี
นี่ครับกดให้โดนนะครับ
ทางออกตรงกลาง
แล้วก็ใช้เล็บจิ้มไปนะครับ
ติดตั้งเสร็จสิ้น
โอเค
ต่อไปก็ทางออกได้
ก็วิธีถ่ายนะครับชัตเตอร์อยู่นี่นะครับปุ่มชัตเตอร์นะ นี่ครับ กดชัตเตอร์เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับภาพมันจะออกมาคมชัดนะ
เมื่อวิญญาณ เข้าเลย พวกที่อยู่ข้างในคงจะเป็นพวกตัวเป้งๆทำได้แน่
โอเค อันนี้ปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ ระบบอัจฉริยะมันก็จะคำนวณต่างๆทางร้านใช้โหมด P แล้วก็เปิดแฟลชนะครับ
ขนาดนี้แล้วติดตั้งในวังได้แน่
นี่ครับแล้วก็จะมีนะครับถ่ายวิดีโอนะ
บัลลังก์ของราชาอยู่ตรงชั้นสามของตึกกลาง อย่างน้อยอยากจะชิงเวลาตัดสินใจของพวกองครักษ์ให้ได้แม้แต่เสี้ยววิก็ยังดี
ซูมเข้าซูมออกได้นะครับถ่ายวิดีโอ
เพราะงั้นถ้าติดตั้งไว้ชั้นหนึ่งมันจะไกลเกินไป
อันนี้เป็นคำว่าฉากนะครับ
บันไดกลางชั้นที่สอง
ก็จะมีโหมดต่างๆมีภาพบุคคลอะไรอย่างนี้นะครับผม
ตรงนั้นแหละดีที่สุดแล้ว
โอเคแต่ทางร้านจะใช้โหมดนี้นะโหมด P นะ
ถ้าข้ามสวนไปได้
อันนี้ปุ่ม Display นะครับ
ก็จะถึงบันไดกลางแล้ว
เนี่ยปุ่ม Display นี่นะครับ อันนี้เป็นปุ่มแฟลชนะครับ เลือก auto ไว้ให้นะครับ ตั้งเวลาถ่ายรูปภาพนะครับ นี่นะอันนี้ macro นะครับอันนี้เป็น auto ไปแล้วกัน อันนี้ดูรูปภาพนะครับเลื่อนซ้ายขวานะ โอเคเข้าไป format mem ก่อนนะครับ
สร้างทางออกไว้ตรงนี้เผื่อเอาไว้สักหน่อยดีกว่า
โอเคตอนนี้ปุ่มฟังก์ชันนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะครับ
ไม่สิ ตรงนี้ไม่ต่างจากข้างนอกนักหรอก
โอเคครับ
อย่างน้อย